เรื่องหนึ่งท่านผู้ชมครับภายในประเทศเราบ้างพาไปที่ชายขอบที่อำเภอพบพระ มีปัญหาเรื่องของพริกขี้หนูราคาตกต่ำนะครับซึ่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่เองเร่งหาทางช่วยเหลือเกษตรกรครับ นายสมพงษ์ฟุ้งทวีวงศ์นายอำเภอพบพระ พร้อมหัวหน้าส่วนราชการพาณิชย์จังหวัดตากศุลกากรแม่สอด ร่วมกันหาทางออกแก้ไขปัญหาราคาพริกขี้หนูตกต่ำให้กับเกษตรกรผู้ปลูกพริกบ้านชิโบ บ้านสามยอดดอย บ้านซับอนันต์อำเภอพบพระจังหวัดตาก โดยผู้แทนเกษตรกรสะท้อนปัญหาที่ทำให้พริกขี้หนูซุปเปอร์ฮอตราคาตกต่ำว่าเกิดจาก มีการนำเข้าพริกจากประเทศเพื่อนบ้าน ขอให้ชะลอหรือระงับการนำเข้าพริกเข้ามาในประเทศ ต้นทุนปลูกพริกเพิ่มขึ้นจากราคาปุ๋ยและราคาปราบศัตรูพืช พ่อค้าคนกลางเป็นคนกำหนดราคาพริกทำให้ราคาไม่มีเสถียรภาพ ต้องการให้ตั้งกลุ่มวิสาหกิจผู้ปลูกพริก และมีโรงเย็นสำหรับเก็บพริกในเขตอำเภอพบพระนั่นแหละครับ
ใช่แล้วครับเกษตรอำเภอพบพระนะครับนางสาวชวิสาสุริยาก็ได้กล่าวครับว่าขณะนี้เนี่ยมีเกษตรกรผู้ปลูกพริกมาลงทะเบียนรวม 11,426 ไร่เป็นพริกพันธุ์ดีครับอยู่ที่จำนวน 7,427 ไร่เกษตรกร 907 รายพริกแผ่นพื้นเมืองนะจำนวน 3,999 ไร่ เกษตรกรเองเนี่ยอยู่ที่ 485 รายแต่ยังมีเกษตรกรผู้ปลูกพริกอีกมากนะครับประมาณ 30% ที่ไม่ได้มีการลงทะเบียนเบื้องต้นครับจะมีการประสานโรงงานซอสพริกหรือว่าตลาดอื่นๆให้ช่วยรับซื้อให้เกษตรกรผู้ปลูกพริกเนี่ยมาขึ้นทะเบียนกับสำนักงานเกษตรอำเภอหน่วยงานที่เกี่ยวข้องการออกตรวจผู้ประกอบการเพื่อควบคุมและก็ไม่ให้กดราคาในการรับซื้อพริกของเกษตรกรนะครับจะควบคุมร้านจำหน่ายปุ๋ยพร้อมกับจะหารือกระทรวงพาณิชย์หาช่องทางรวมกลุ่มการซื้อปุ๋ยในนามของกลุ่มวิสาหกิจด้วย